ว่าเมื่อศาลชั้นต้น ได้ส่งไปให้ศาลอุทธรณ์ในการมีคำสั่งเนี่ยอันนี้ก็ต้องรอนะครับ อันนี้ตาม กระบวนการยุติธรรมปกตินะครับ
ค่ะ
ส่วน เนื้อหาคดีก็ชัดเจนที่สุดว่าอีก 30 วันในการที่จะ เขียนอุทธรณ์อันนี้ก็เป็นกระบวนการต่อสู้คดีตามปกตินะครับ ไม่น่ากังวลครับ
ค่ะแต่คือที่เข้าไปวันนี้ก็คือ ไปชี้แจงขั้นตอนให้กับ ทางคุณสุเทพแล้วก็
ใช่ครับใช่ครับไป พูดคุยกันในเรื่องของกรณีการ ยื่นประกันตัวในชั้นศาลอุทธรณ์ครับ ครับ
ดูจากคือการที่เราได้อธิบายพูดคุยแล้วแต่ละคนนี้มีความกังวล เรื่องไหน ไหมคะ
ไม่เลยครับ ผมคิดว่าในเนื้อหาคดีเนี่ยชัดเจนที่สุดเราเคารพคำพิพากษาของศาลชั้นต้นนะครับ แต่ว่าในส่วนของจำเลยทุกท่านเนี่ยก็ยืนยันที่จะสู้คดีในชั้นศาลอุทธรณ์เพราะทุกคนก็เชื่อมั่น ในข้อเท็จจริงต่างๆว่าเขาไม่ได้กระทำความผิดตามที่ถูกกล่าวหา อันนี้ก็เป็นกระบวนการที่สู้ตามปกตินะครับ
ค่ะ
แต่สิ่งที่ต้องชื่นชมเนี่ยผมว่าสังคมชื่นชมที่ ทุกคนเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมอย่างตรงไปตรงมา และไม่เคยปฏิเสธกระบวนการยุติธรรม อันนี้คือสิ่งที่ผมคิดว่า เป็นสิ่งที่แกนนำทั้งหมด แล้วก็คนที่ถูกดำเนินคดีเมื่อวานเนี่ยแสดงให้สังคมเห็นนะครับ ว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่น่าชื่นชมครับ
ถามถึงสถานะของคุณถาวรนิดนึงตอนนี้คือยังไง
ของท่านถาวรผมยืนยันครับว่ายังไม่สิ้นสุดสมาชิกภาพนะครับเหตุผลเพราะว่า กระบวนการในการ ยื่นคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวยังไม่เสร็จสิ้นนะครับ ยังไม่เคยมีว่าศาลชั้นต้น ยังไม่อนุญาตให้มีการ ปล่อยตัวชั่วคราว ตอนนี้ยังไม่มีคำสั่งใดๆทั้งสิ้นนะครับ เป็นกระบวนการในการที่จะรอศาลอุทธรณ์มีคำสั่งครับ
ก็คือต้องรอ
ใช่ครับใช่ครับ
กระบวนการของศาลวันนี้
ใช่ครับ
แล้วหลังจากนี้ก็คือ
ก็มีบางท่านน่ะดูแล้วเหมือนไม่ได้นอนมั้ง นะคะ
อืม
มี อิดโรยอะฮะแต่อย่างท่านอิสระนี่เข้มแข็งมากเลยอายุมากแต่ว่ารู้สึกสุขภาพจิตดีนะ
อืม
แต่เป็นห่วงทุกท่านเพราะว่ามีโรคประจำตัว นะคะเพราะว่าต้องกินยาอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็รู้สึกจะฝาก ทุกท่านก็ฝากให้เอายามาให้
อืม
แล้วก็เอาประวัติการรักษามาให้
อืม
อย่างพ่ออิสระเงี้ย ก็ให้ลูกเอาประวัติการรักษามาจะได้รักษาต่อเนื่อง
พี่
อย่าง
ค่ะแล้วก็ลูกหมี
โอพอจะประเมินได้ไหมว่าจะได้ประกันภายในวันนี้ไหมอะเท่าที่มองคร่าว
เห็นบอกว่าจะประกันตอนบ่าย
ๆอืม
เราก็กังวลอยู่นะกลัวจะไม่ทันเพราะว่าถ้าเกิดว่า
อืม
ประกันบ่ายถ้าไม่ทันเนี่ยจะติด3 วัน ใช่ไหมคะติดพรุ่งนี้วันมาฆะแล้วก็เสาร์อาทิตย์อีกก็ต้องเป็นวันจันทร์ ก็ภาวนาอยู่ว่าขอให้ทันนะคะสงสารทุกคนเลย
อืม คุณสุเทพได้พูดหรือฝากอะไรถึงกับคนที่อยู่ข้างนอกไหมคะ
พอดีตอนที่เราเข้าไปมาคิวมันไม่ใช่ของลุง
อืม
ก็ไปเจอท่านพุทธิพงศ์กับ ลูกหมีแล้วก็ท่านอิสระ แล้วก็ท่านณัฐพล
พี่บีเป็นไงบ้างคะดูแก
ก็โอเคค่ะ
อืม
คือแต่ละคนก็ สุขภาพจิตดีอ่ะนะ
อืม
แต่ว่าอาจจะแบบนอนไม่
ไม่คุ้น
มันนอนน้อยอะนะรู้สึกอิดโรย
คือหลายคนก็เครียดด้วยไหมคะว่ากังวลไหมว่าวันนี้เนี่ยจะไม่ได้ประกันตัวแล้วจะต้องนอนที่นี่ต่อ <laughs> ไปอีก2 คืน3 คืนอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องนี้เราไม่ทราบว่าเขาคุยกับทนายอ่ะแต่รู้สึกทนายเขาก็ประสานไว้แล้วค่ะน่าจะได้ประกันตัวนะคะเพราะคดีอื่นเนี่ยยิ่งวันนี้เขายังได้เลยแล้วก็ไม่คิดด้วยว่า
อ่า อืม อืม
เมื่อวานเขาจะไม่ได้ประกัน
อืมถามความรู้สึกพี่โอนิดนึงพี่โอก็เป็นหนึ่ง ในบรรดาที่ศาลเขาได้ยกไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่โดนเนี่ยนะคะคือ ของเราเนี่ย ที่เราไม่โดนนะคะก็คือเรื่องที่ไม่บุกสถานที่ราชการแล้วก็ไม่ไปปิดหน่วยเลือกตั้งคือเราไปสถานที่ราชการเราไปแต่เราไปเนี่ยเราไปหลังจากที่คนอื่นไปแล้วเราไปเก็บขยะ นะคะคือเราทำให้สะอาดอ่ะเราไม่ได้มีผลกระทบไปทำลายสิ่งของอะไรอย่างเงี้ย
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย คือเราดูการตัดสินเนี่ยคือถ้าใครปิดหน่วยเลือกตั้งปิดสถานที่ราชการเนี่ยก็จะโดนคนที่โดนที่ยกฟ้องส่วนใหญ่เนี่ยเขาไม่ได้ไป
อืม อืม
นะคะดูแล้วเขาไม่ได้มีประวัติที่ไปปิด
อืม
สถานที่ต่างๆ เพราะนั้นเนี่ยก็ใครจะสู้ครั้งต่อไปเนี่ยก็ต้องระวังเรื่องนี้นะคะเพราะว่ามันมีผลการตัดสินมาแล้ว
ทนายออกมาแล้วทนายเนตร เนตร